ยายแวะมากินข้าวนี่ ข้าวหน้าเป็ด พอดีแบตเตอรี่จะจะหมดนะเพื่อนๆถ่ายได้นิดนึง สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า วันนี้ออกไปข้างนอกอีกแล้วนะคะแทนแทน แปดโมงครึ่งนะคะ อากาศร้อนอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ยมาในเมืองนะคะเพื่อนๆไม่ได้ถ่ายให้ดูข้างทางเมื่อกี้มัวแต่มองหาถนน เพราะว่าไม่เคยไม่เคยมา มาหาหมอ หมอตา <laughs> แฟนยายไม่เห็นไหมยายบอกว่า ยายต้องใส่แว่น แฟนยายอายุเท่านี้แล้วไม่ไม่ไม่ใส่วงใส่แว่นอะไรเลย ผลสุดท้ายสงสัยจะดูอ่าโทรศัพท์เยอะ ตาเขาคันคัน
Wo
ก็เลยต้องมาหาหมอตาดู ดูดูโทรศัพท์เยอะ <laughs> ยายก็เพราะว่าดูโทรศัพท์เยอะนั่นแหละต้องใส่แว่น นั่งรอแฟนยายอยู่ในรถนะคะ ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจไป ไปก็ไปนั่งรออยู่ในห้องอยู่ดีก็เลย นั่งรออยู่ในรถนะเสร็จ แล้วยายก็เข้า
Da mach mal Fenster runter.
กินข้าวร้านเอเชียนะคะเพื่อนๆนี่ แวะกินข้าวร้านเอเชียแบตเตอรี่จะหมดเพื่อนๆเลยยังไม่ได้ถ่ายให้ดูยายแวะมากินข้าวนี่ ข้าวหน้าเป็ด พอดีแบตเตอรี่จะจะหมดนะเพื่อนๆถ่ายได้นิดนึง แฟนยายกินกับ เอ่อเหมือนกันแต่เอ่อใส่เส้นนะยายใส่ข้าวเนาะพอดีต้องรอหมอนานเนาะเดี๋ยวยายจะไปเล่าให้ฟังที่บ้านด้วยพอดีรอแฟนยายอยู่ในรถตั้งนานมันร้อน แบตเตอรี่หมดไวมากเลยข้าวเสร็จแล้วแวะซื้อของนะคะเพื่อนๆเอามะนาวหน่อยนึงมะนาวมะนาวมะนาวแบตเตอรี่จะหมดแล้วเพื่อนๆกลับแล้วเพื่อนๆออกจากบ้านมาเก้าโมงขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งโอ้โหวันนี้มานานมากหมอรอหมอนะนานเดี๋ยวยายเล่าให้ฟังเนาะเดี๋ยวไปถึงบ้านก่อนประหยัดแบตเตอรี่จะหมดมันร้อนอยู่รอแฟนยายอยู่ในรถร้อนแบตเตอรี่หมดเร็ว มา มาดูกันว่าได้อะไรมามั่ง <laughs> โอ้ย นี่นม แฟนใหญ่ ห้างนี้ไม่เคยได้ไปเนาะ ก็เลยเวลาไปกินข้าวเสร็จแล้วก็เลยเอาไปเข้าไปดู นมแพงขึ้นตั้งเยอะ แฟนยายเลยซื้อมากล่องเดียว แต่ว่าที่ห้างอื่นไม่รู้ว่าเท่ากันหรือเปล่า นี่ได้หมูสเต็ก แฟนยายคิดว่าเออ อากาศดีๆ จะชวนข้างบ้านมากินข้าวที่บ้านอีก อ่า ย่าง ไม่ไม่ซื้ออะไรแบบว่าไม่ได้เชิญมากินแบบว่า ในในโอกาสอะไรนะ เชิญมากินเฉยๆ แต่ว่าทำแบบไม่ได้วางแผนแบบว่า เออ โทรไปพรุ่งนี้มะรืนนี้มากินอะไรเงี้ย ไม่ได้นัดล่วงหน้านะ คิดอยากจะชวนก็ชวน ไม่เหมือนชุดก่อนๆแบบว่าอ๋อ นัดกันสักสองอาทิตย์อ้ออาทิตย์นี้มากินข้าวนะอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้นัดนะ เดี๋ยวจะโทรไปเออ ถ้าเขาว่างเขามาก็ย่าง ถ้าเขาไม่มาก็แช่ไว้เนาะอืม แช่แข็งไว้ ส่วนนี้เนื้อวัวเห็นมันสวยๆ ยายบอกโอ้อยากได้เนื้อวัว อันนี้ซื้อมา ส่วนอันนี้ซื้อมาไว้ทำข้าวผัดหมู หมูสามชั้นรมควัน มะนาว เนี่ยย่างเนื้อสเต็กกับไส้กรอกแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากแบบว่า เออ เนี่ยไส้กรอก คือไม่ได้ทำอะไรมากมายเนาะไส้กรอก <laughs> เพื่อนๆ ไก่สาวเวอร์เกินไหม ไก่สามสิบไก่สิบสี่ตัวหกสิบกิโล เออ ไปเห็นน่องไก่ อันนี้คือยายชอบเอามาทอด ของเรามันจะออกครึ่งไก่บ้านครึ่งไก่ตลาดของเรานะ เนื้อมันจะไม่เหนียว จะเหนียวก็ไม่เหนียว จะลุยๆก็ไม่ลุยๆนะ ส่วนอันนี้เนื้อมันจะนิ่มเหมือนเหมือนไก่บ้านเราน่ะ เนื้อไก่บ้านเราน่ะ ที่เราซื้อตลาดนะ เนื้อมันจะไม่เหนียวเนาะ คือมันยังอ่อนอยู่ ของยายมันจะไม่ค่อยอ่อนแล้ว สำหรับต้มซุปหรือว่าสำหรับอะไรมันจะอร่อยมันจะมันเนาะ อันนี้มันไม่ค่อยมัน ยายก็เลยบอกเออทำไมอาจจะย่างหรือไม่ย่าง แต่ก็ไม่รู้นะ ซื้อมาไว้ก่อน ยายต้องแบ่งเขาต้องแบ่งออก ไม่มีทุไม่มีตู้แช่แข็งเต็ม <laughs> เนาะ ตอนแรกว่าจะซื้อไอติมมาอีก ไอติมที่ว่ามันเป็นกล่องละกล่องละสองลิตรครึ่งน่ะ เออ แค่ร้อยกว่าบาท ผลสุดท้าย ไม่มีที่ไม่มีที่แช่ ของเรามันก็ยังอยู่อยู่ยังกินไม่หมดหน้าร้อนนะ เออ หน้าร้อนกิน กินไอติม <laughs> เนาะ นี่แหละ อ่ะแม่ยายเล่าให้ฟัง แฟนยายไปหาหมอตา โหยรอ เขานัดผิดหรือว่า หมอตาหมอ หมอตาอยู่นี่นะเพื่อนๆ หายากมากเลย เขาไม่รับ เขาไม่รับ เขาเรียกอะไร Kunde Kunde ภาษาไทยเขาเรียกอะไร Kunde Kunde เขาเรียกอะไรวะ รู้แต่ภาษาเยอรมัน เอาไทยนึกไม่ออก Kunde ไม่รับคนใหม่นะเขาเรียกอะไรนะ ลูกค้านะ ถ้าถ้าขายของก็ลูกค้า คนไข้ไม่รับคนไข้ใหม่เออเขาจะรับแต่คนเข้าคนไข้เก่าเนี่ย <coughs> โทรไปใกล้ๆแถวเนี้ย ที่เคยไปหาเขาไม่รับคนไข้ใหม่เออแล้วโทรไปที่แฟนยายไปวันนี้เขาอาจจะได้เขาอาจจะเห็นอายุแฟนยายหรือว่าเห็นอะไรแฟนยายบอกว่าอืมคือแบบว่าเขาต้องการด่วนต้องการหมอตาด่วนอะไรเงี้ยแฟนยายแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเออ อะไรน่ะเหมือนกับว่าเออฉันป่วยหนักฉันต้องการหมอด่วนอะไรแฟนยายพูดไปพูดไปเหมือนกับว่าให้ให้เขารับนะเออแฟน <coughs> เขาก็เลยรับแล้วนัดไป ยายก็ไปนั่งรออยู่ในรถผลสุดท้าย ไม่รู้อะไรยังไงไม่รู้ผิดหรือว่าอะไรอุ้ยรอสามชั่วโมง <laughs> รอตั้งนานตั้งสามชั่วโมงเออเสร็จแล้ว เขามาตรวจแฟนใหญ่แฟนจริงๆแกก็แฟนใหญ่ไม่เคยได้ใช้แกไม่เคยได้ใช้เอ่อ แว่นตาเลยนะยายยังใช้เลยแบบว่าเพิ่งมามันจ้องโทรศัพท์เยอะเนาะ ก็เลยอ่านแบบว่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยถนัดแต่มันก็อ่านได้อยู่ทีนี้ ยายก็เลยไปตัดมาแบบว่ากันแสงด้วยเนาะอืมแบบดูใกล้ๆอย่างเงี้ยแต่แฟนยายไม่ต้องใช้เลยทีนี้ ก็สาเหตุมาจากอะไรก็ไม่รู้แกดูช่วงหลังเนี่ยมาปีสองปีนี่แกแต่ก่อนไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตเนาะปีสองปีนี่แกดู จ้องแต่หน้าโทรศัพท์เยอะมากเลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอันนั้นหรือเปล่าเนาะอืมแล้วแกรู้สึกว่าคันตาแล้วบางทีมันมันมันเห็นแกเล่าให้ฟังว่ามันเห็นสองสองสองชั้นอะไรเหมือนกับมองไปมันเห็นภาพล่างภาพบนอะไรเงี้ยแกเล่าให้ฟังเนาะอืมนั่นแหละ ก็เลยโทรไปหาหมอ เออที่นั่นแหละเหมือนกับว่าโอ้ยฉันป่วยหนักฉันหาหมอไม่ได้อะไรอย่างงี้เขาก็เลยนัดให้ไปพอไปแล้วก็ตรวจตรวจโอ้ยนัดผิดหรือว่ายังไงไม่รู้ยายรออยู่ในรถร้อนก็ร้อนทีนี้เขาก็เลยบอกว่า แฟนใหญ่ต้องต้องผ่าเอออยู่นี่เขาก็ผ่าอยู่นี่นะคนอื่นที่เขาผ่าผ่ากันเขาก็ใส่แว่นตามาก่อนแล้วแต่แฟนใหญ่ไม่เคยใส่แว่นตาไม่เคยอะไรเลย เหมือนมันเป็นอะไรนะโอ้ยยายก็เรียกไม่ถูกเนาะ ต้อเหมือนเป็นต้อเป็นอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้แกก็ไม่ได้ใช้แว่นตานะอืม ก็เฉยๆแค่แค่แกว่าว่าแกคันแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่เห็นสองชั้นอะไรเงี้ยเออ แต่ก็ไม่คิดเนาะเขาบอกว่าแต่ว่ากว่าจะได้ผ่าโอ้ยไม่รู้ตอนไหนอีกนัดหมอได้อีกตอนไหนแต่ว่าเขาบอกว่า เออตอนนี้ขับรถแฟนยายต้องให้แฟนยายใส่แว่นตานะเวลาขับรถอืมนั่นแหละต้องไปตัดแว่นนี่แต่เขาบอกว่าแฟนยายก็เลยบอกว่าเออ ผ่าไม่ได้ตอนนี้คือ จะเอ่อกลับเมืองไทยแต่เขาบอกว่า ก็ยังไม่ได้เวลานัดผ่าตอนนี้หรอกเออเมื่อไหร่จะนัดได้ไม่รู้ เนาะของของ เขาเรียกอะไรเขาไม่ไม่ไม่ที่ยายพูดเมื่อกี้คืออะไรไม่รับ ลูกค้าไม่รับคนไข้ใหม่อืมนั่นแหละ หรือว่าใครแนะนำยายที่เมืองไทยมียายว่ายายก็ไม่ค่อยรู้จักเมืองไทยก็ไม่ค่อยได้อยู่นะยายว่าเออลองไปตรวจดูที่เมืองไทยดูซิว่าเขาหมอจะว่ายังไงอยากรู้นะคือไปตรวจเฉยๆเราจะผ่าหรือไม่ผ่าก็เรื่องของเราไปเออ เนาะที่เมืองไทยแถวแถวบ้านยายนะถ้าไปแถวกรุงเทพแถว พัทยาแถวอะไรยายคงไม่ได้ไปหรอกเนาะกรุงเทพก็ไกลก็คงไม่ไปแต่ว่าแถวแถวบ้านยายศรีสะเกษอุบลแถวนั้นนะมีหรือเปล่าใครรู้อยู่แถวนั้นบอกยายหน่อยเด้อศรีสะเกษหรือว่าอะไรนะลองลองไปตรวจดูเฉยๆว่าหมอเขาจะพูดเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เนาะ ป้าเพื่อนๆนะยายเอาของแช่ก่อนเออนั่นแหละมาเล่าให้ฟัง <laughs> บังเอิญยายไปอ่านคอมเมนต์อีกเขามีคนบอกยายออกไปข้างนอกไม่เคยเห็นยายกินข้าวนอกบ้านเลยอืมโอ้ยเดี๋ยวเล่าเรื่องกินข้าวนอกบ้านอีกวันนี้ยายเคยกินอยู่นะร้านเวียดนามแล้วเคยไปกินก็จะกินแต่เนี่ยไอเป็ดข้าวหน้าเป็ดอะไรเงี้ยแต่เขาจะเป็นแบบว่า ข้างน้ำซอสเขาจะทำเหมือนแกงเหมือนผัดเผ็ดเหมือนเหมือนแกงกะทิอ่ะมันเป็นแกงกะทิแหละแกงแกงเผ็ดเป็ดหรือว่าอะไรน้ำกะทินะเขาก็ใส่ผักใส่ผักรวมๆอ่าหน่อไม้หน่อไม้หรือว่าอะไรแหละผักมะเขือหรือว่าอะไรน่ะเขาแกงกะทิเผ็ดแกงเผ็ดเป็ดย่างนะถ้าบ้านเราเรียกแกงเผ็ดเป็ดย่างเนาะเออมันจะออกอ่ามันมันอะไรเงี้ยสองรอบสุดท้ายเนี่ยเมื่อปีที่แล้วหรือสองปียายไปกินนะ เออเข็ดเลยอันนั้นก็ไม่อร่อยเขาไม่ใช่ว่าใส่กะทิเขาเหมือนผัดผัดยังไงก็ไม่ไม่อร่อย มาวันนี้อีกก็ไม่อร่อยยายราดน้ำจิ้มไก่ราดแล้วราดอีกมันไม่มีรสชาติเลยนะเออ เนี่ยคราวก่อนเข็ดไปนานนะน่าจะสองปีที่แล้วหรือเปล่าเออแล้วมาคราวนี้อีกโอ้ย แต่ก่อนซื้อแบบว่าเราคือร้านเดียวที่ถ้าเกิดเราไปเราก็เออร้านนี้เอออร่อยกินร้านนี้อะไรเงี้ยแต่อันนี้เราไปคนละที่กันนะเพื่อนๆอืม เอ่อจานหนึ่งกับอีกโค้กขวดหนึ่งสิบเอ็ดยูโรก็ โอ้สี่ร้อยประมาณสี่ร้อยบาทเนาะสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าแหละหนึ่งยูโรมันสามสิบแปดบาทเนาะคูณไป สามสิบแปดสิบยูโรก็สามร้อยแปดสิบ แล้วอีกไอ้นั่นอีกหนึ่งยูโรเออ ก็ สี่ร้อยกว่าบาทเนาะ <laughs> ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆบ๊ายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ